สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวอุบลคนขัว ดำนาแล้วพี่น้อง พาพี่น้อง มาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะพี่น้องเนาะ มาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยน้ำ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเม็ดคือเก่าแล้วครับ <laughs> ปุ๋ยเม็ดมันแพงหลาย ปุ๋ยน้ำก็ แค่แน่อยู่ ลำต้นแข็งดี นะครับใบ ใบมันสิสั้นขึ้นแบบนี้ครับ มันจะบ่เฟื่อยลง ปุ๋ยน้ำเนาะพี่น้องเนาะ การแตกกอก็ถือว่า บ่ต่างกันกับเคมีดอก นะครับ แต่สิต่างแหน่จักหน่อยคือความเขียว ถือว่า นาโคกเนาะพี่น้องเนาะแต่กอก็จักสิเอาส่ำใดละ ส่ำนี้ล่ะ นาโคก อันนี้น้ำนี่ฝนตก เป็นอาทิตย์จึงมีน้ำส่ำนี้พี่น้อง แต่ดีแน่ที่มันเป็นดินทรายนะครับ ดีแน่ดินเป็นดินทรายมัน บ่ตายง่าย ก็ถือว่าต้นข้าว เบิ่งสีเบิ่งสันแล้วก็ ก็บ่ค่อยเขียวครับแต่ว่าก็เบิ่งแล้วก็ แข็งแรงดีเพราะว่าต้นข้าวมัน มันแข็งนะครับเนาะ ต้นข้าวมันแข็ง เฮ็ดบ่หลายแล้วครับ ไปสุด แต่ฝั่งตะวันออกก็ฝายอีกสองฝาย พอได้กินเนาะพี่น้องปีใดแล้งก็บ่ได้กิน ได้กิน <laughs> ในเดียวมันก็เบิด เนี่ยตัวนี้ ขนาดว่าอยู่แจมันได้ยังมันแห้งเลย โอ้ ให้ตายเถอะจาน นี่มันโกนจึงปึงเลยเนี่ย หูน้ำหัวพี่น้องเอ้ย เวียนกรรมละบัด เอาสิได้มาอุดแล้วครับ แต่ว่าให้นี่มันจะเป็น ดินเหนียวนะครับเนาะ ก็มีน้ำแน่ก็มีน้ำดีดอก ดีกว่าผู้ให้ แต่ว่าขั้นในแห้งแล้ว มันก็แห้งเลยนะครับตายเลยนะครับ อ่า ต้นกระท่อมนะครับ อ่ากำลังใหญ่ครับกำลังใหญ่ กกย่างครับกกย่าง ต้นยางนา ฮึ เอาละครับ พอยังนอกบัด อุ้ย พอของดีเลยพี่น้อง ไข่แมงดาครับไข่แมงดา มีแม่บ่ มีแม่บ่เนาะ แม่นไปเสียละ อุ้ยมีครับมีอยู่มีแม่นอยู่ อึบอ้าว ทันอยู่ครับ อ้าว ที่เด็ดครับที่เด็ด ที่เด็ดแล้วครับมื้อนี้ อ้าว โอ้ยบ่มีมืด ต้องย่างไปไหวก่อนเด้นี่ ย่างไปไหวก่อนเด้นี่ ย่างหาเรามีอีกครับเธอมีเฮ้ย นี่ครับตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นี่นี่นี่เอาไข่มันขึ้นแล้วหน่อยวะ ไข่มันขึ้นแล้วหน่อยเนี่ย มิง แมงดาไข่อยู่สูงครับแสดงว่าน้ำสีมาอยู่ด้วยนี่ เห็นแมนบ่นี่ แมนแปลงไดเนาะ อุ้ยแมนบ่อยู่ครับ แมงดาไข่สูงครับ ไข่มันอยู่นี่ ไข่มันอยู่นี่ครับ มีอยู่ยอดเลย อยู่นี่ครับ โบราณเพิ่นว่านะครับถ้าแมงดาไข่สูง ฝนมันจะดีนะครับเนาะมันยานน้ำท่วมไข่มัน นะครับ เอาละครับ ปีนี้บ่ต้องห่วงนะครับบ่แรงนะครับ ย่างรอมืออีกครับ เทื่อพออีก ตำ เสียแจวเนาะหอมๆโอ้ยมันละมื้อนี้ มันละมันละ มันแล้ว โอ้แมงดาคือลงลาเลย ดาคือลงลาได้เอ้า โอ้มันแมนเพิ่นว่าแมนดีดีครับโอ้โหคือไข่สูงเนี่ยบัดนี้ มิง เอ้าแม่บ่อยู่ครับ แม่นบ่อยู่ แม่นบ่อยู่อู้จักสูงบ่สูงพี่น้องเลย ห่างจากน้ำนี่ฝ่ามือหนึ่งนั่นแหละมั้ง ฝนดีครับฝนดีปีนี้ บ่ต้องห่วง อู้แม่บ่อยู่ เอาได้ตัวหนึ่ง ตัวนี้บ่ได้ก็ยามันไว้ดอกแม่แพร่พันธุ์ นะครับ อ่าจะได้กับมานล่ะ ห่วยเรื่องเอาไข่มันตัวนี้ ไข่มันก่อน ดำแล้วประมาณ อาทิตย์กว่าๆเนี่ยครับนี่ หญ้าก็กำลังสิขึ้นโอ้ยเนาะ นี่ครับ ไข่สูงครับ ไข่สูง สูงอยู่ ครับเนาะ อ่ามาแล้วครับมื้อนี้ ได้แมงดากับไข่เนาะครับเนาะ ตำแจ่วพี่น้อง นั่นครับห้างหนึ่ง นะอยู่ปลายนิ้วโป้งผมเนาะครับเนาะนะ เอาไปได้ก็บ่เป็นหยังครับเอาแม่แพร่พันธุ์ใหม่ นะครับ อ้าวคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายครับมื้อนี้มานล่ะ ขออนุญาตไปตำแจ่วแมงดานะครับเด้อ ครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บรรยากาศนะครับเนาะ